ใครกดติดตามให้หอมแก้มทีนึง
สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำความไวเซตที่สองที่จะให้ทุกคนเอาไปฝึกกัน หลังจากที่ฝึกเซตแรกไปแล้วนะครับ เฮียเสียงไก่ขัน <laughs> โอเค ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ผมแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนก่อนนะครับ คลิปแนะนำความไวใช้ฝึกให้ยิงนิ่งคมขั้นที่หนึ่งแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก่อน ถ้าใครเพิ่งมาดูนะ แต่ถ้าใคร โอ้ย มึงจะมาขันอะไรตอนนี้เนี่ย แต่ถ้าใครที่ดูแล้วแล้วก็ไปดูแล้วไม่ดูผมเพราะว่าเราด้วยโอเค โอ้ มา อ่ะ ความไวกล้องเหมือนเดิมนะครับ ผมจะแนะนำว่าความไวไจโรสโคปนะ ความไวกล้องเหมือนเดิมผมไม่ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ความไวตอนยิงจะปรับเปลี่ยนจะขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งอ่ารอบที่แล้วเนี่ยคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรอบนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับคูณหกรอบที่แล้วจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรอบนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ คูณสามรอบที่แล้วจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปด จะสลับกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับแล้วก็คูณสองจะเป็นสามร้อยสิบ คูณเอ่อ red dot จะเป็นสามร้อยยี่สิบนะครับส่วนบุคคลที่หนึ่งกับบุคคลที่สามผมจะไม่ขยับอะไรเลยเพราะว่ามันต้องเล่นเร็วนะครับแล้วก็คูณแปดจะไม่ปรับอะไรเลยประมาณนี้นะครับที่ที่สองที่ผมจะแนะนำเดี๋ยวผมจะมายิงให้ดูเลยแล้วกัน <laughs> เอาตรงนะ เมื่อวานผมว่าจะทำคลิปแบบว่าเล่นเล่นไจโรสี่ร้อยทั้งหมด ลงคลิปแต่ยังยังดีกว่า เดี๋ยวคนจะไปตั้งตามกันเห็น เห็นผมดีเดี๋ยวก็จะไปตั้งตามกันเดี๋ยวมันจะมั่วซั่วไปหมด โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองยิงอันนี้ให้ดูแล้วกันครับ ยิงเป็นค
I need a weapon.
วามยากที่สองแล้วกัน จาก red dot กดไม่ลงเลยเมื่อวานไปเล่นสี่ร้อย ทั้งหมดเลยเรื่องความนิ่งไม่ต้องห่วงนะนิ่งอยู่แล้วแต่ผมกดไม่ลงนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวลืมปรับเสียงเกมลงเดี๋ยวคนก็หาว่าเสียงเกมดังไป เดี๋ยวผมปรับเสียงเอฟเฟกต์ลงก่อนดีกว่า เมื่อวานผมไปเล่นสี่ร้อยมาหมดนะอาจจะแบบยังไม่ชินนิดนึงต่อลองไปคูณสามก่อน โอเค เป็นสี่บ้าง กดไม่ลง กดไม่ลง ต้องฝึกก่อนนะ ทุกคนอย่าไปท้อ อย่าไปท้อกันนะ กดไม่ลง ไปท้อเปล่าขึ้นไม่ได้นะ ต้องฝึกนะ เมื่อวานผมเล่นความไวสี่ร้อยหมดไง มันก็เลยยังไม่ชิน เห็นถ้าใครดู TikTok ผมน่าจะรู้อยู่ว่า <laughs> ผมลองความไวสี่ร้อย ผมผมเอาลง TikTok อยู่ สังเกตได้ว่ามันนิ่งมากนะ แต่การดึง ดึง ดึงเข้าหา อ่า เขาเรียกว่าอะไร แต่การดึงไป ดึงขยับไปหาศัตรูอาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันช้า ต้องใช้การฝึก เพราะว่า เออ ผมก็เล่นสี่ สี่ร้อยหมดเมื่อวาน มันก็เลยแบบมันยังไม่ชิน โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่ก็ฝากกดติดตามให้หน่อยละกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย จบๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาลงคลิปเป็นอย่างอื่นแล้วกัน ผมลงคลิปวันเว้นวัน บางทีก็สองวันคลิปหนึ่ง บางทีก็ติดกันก็แล้วแต่อารมณ์
ใครกดติดตามให้หอมแก้มทีนึง